นะครับวันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับพาทุกท่านมาอยู่กันที่ อำเภอตะพานหินนะครับอยู่ตรงบ้านห้วงสฤษดิ์ นะฮะตรงนี้นะครับเป็น นะฮะบ้านของพี่จอยนะครับก็เป็น นะผู้ใหญ่ใจดีนะครับอีกท่านหนึ่งที่ให้โอกาสทีมงานของเรานะครับให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นระบบ on grid นะฮะ สำหรับของบ้านพี่จอยเองเนี่ยนะครับก็ทางคุณพ่อเนี่ยนะครับคือทาง พี่ชูเกียรตินะครับได้เคยใช้บริการของเรานะครับแล้วก็ ใช้งานขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลยอยากจะติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นะฮะก็ มีค่าไฟนะครับอยู่ประมาณสัก 5-6,000 บาทต่อเดือน นะครับก็มีความประสงค์ที่จะติด ระบบ on grid เพื่อที่จะลดค่าไฟนะครับเดือนหนึ่งสัก 2,500 หรือ 3,000 บาทต่อเดือน นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายรายเดือน นะครับก็บ้านสวยมากนะฮะหลังไม่ใหญ่นะครับแต่จัดสวนนะฮะแล้วก็ ปลูกได้สวยงามครับพื้นที่ที่เราจะติดตั้งนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับเป็นโรงจอดรถนะครับก็เอาไว้บนหลังคาโรงจอดรถนี่เลย นะครับก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับ ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยครับด้านบนเนี่ยได้ออกแบบเพื่อที่จะติดตั้งในส่วนของระบบโซล่าไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะก็เป็นหลังคาที่ เป็นทรงโมเดิร์นนะครับตะแคงมุมองศาเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงนะครับกับมุมที่เราจะต้องติดตั้งในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ สำหรับที่นี่นะครับติดตั้ง5กิโลวัตต์นะครับใส่แผ่นไปทั้งหมด6กิโลนะฮะใส่ไป12แผ่น นะครับกำลังเริ่มติดตั้งรางนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับช่างก็เตรียมที่จะติดตั้งนะครับวางรางแล้วก็ติดในส่วนของอินเวอร์เตอร์กับ ตู้ combiner นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ on grid นะของหัวเว่ยนะครับขนาด5กิโลวัตต์ single phase นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ control นะครับทีมงานช่างก็กำลัง นะเร่งมือติดตั้งให้อยู่นะครับ ก็เดินรางเรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเป็นท่อ EMT นะฮะเข้ามาที่รางไวเวตัวนี้นะครับ ครับผมและตอนนี้นะครับทีมงานก็ได้ทำการขึ้นแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือ ต่อสาย MC4 นิดหน่อยนะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะ on ระบบนะครับด้านล่างก็กำลัง เข้าตู้นะฮะเข้าระบบอยู่ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นขนาด500วัตต์ นะครับเป็นเทียน่านะครับ mono half cell เซลล์สวยๆนะครับแผ่นคุณภาพ tier one นะครับตัวนี้ นะฮะใช้งานยาวๆนะครับอายุการใช้งานใน25 ปีแน่นอนแผ่นพวกนี้นะครับ คือแผ่นคุณภาพค่อนข้างดีเซลล์สวยๆนะครับไม่ crack นะฮะ เวลาใช้งานยาวๆเนี่ยประสิทธิภาพเขาก็จะ ค่อนข้างดีหน่อยนะครับถ้าเทียบกับแผ่นที่ ตกเกรดนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาแน่นอนฮะแผ่นพวกนี้ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับก็อยู่ที่ ลูกค้านะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ก็ลองดูนะพิจารณาดูจริงๆแล้วถ้าเป็นระบบ on grid แล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเลือก ของที่คุณภาพดีหน่อยนะฮะเพราะว่ามันอยู่บนหลังคาบ้านของเรานะฮะเวลามีปัญหา นะครับระบบมีปัญหาเกิด ฟืนเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยอันนี้ลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้ง นะครับถ้าเป็นระบบ on grid เนี่ยนะฮะทางเราก็อยากจะแนะนำให้ เลือกใช้ของที่เกรดดีหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับใช้งานกันยาวๆนะฮะคุ้มค่านะกับการลงทุนของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ สายไฟนะครับสาย PV เราก็ เดินร้อยท่อเฟกยางไปเรียบร้อยนะฮะ เป็นไปตามมาตรฐานเลยนะครับ ก็คือกันทั้งในส่วนของน้ำแล้วก็แมลงกัดแทะรวมทั้ง เรื่องของแสงแดดด้วยนะครับแล้วก็สายกราวนะฮะก็ ดึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับอุปกรณ์จับยึดก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เป็น L clamp mid clamp mounting ต่างๆนะครับพวกนี้ก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐาน นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเข้าระบบแล้วนะฮะอีกสักครู่นะครับน่าจะได้ออนระบบนะครับแล้วก็ทดสอบระบบกัน ครับผมและตอนนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุด on grid ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับชุดนี้จะลดค่าไฟประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นในส่วนของอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 5 กิโลนะครับเป็น single phase นะครับก็เดิน นะครับเดินท่อเดินรางนะฮะเรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็เดินเป็นท่อ EMT ลงมานะครับจากด้านบนตรงนี้นะครับ ใน ตู้ combiner นะครับตู้ combiner ของเราก็ ติดตั้งอุปกรณ์ไว้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เบรกเกอร์ที่เป็น RCBO นะครับกันฟ้านะครับ Smart Meter ฟิวส์แล้วก็เบรกเกอร์กันฟ้าทางด้าน DC นะครับก็ติดตั้งเอาไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แบ่งออกเป็น2 string นะฮะ string ละ 6 แผ่น นะครับทั้งหมด 12 แผ่นนะครับก็ใส่แผ่นไปทั้งหมด 6 กิโลนะครับแต่ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ 5 กิโลนะครับหรือว่า 5.5 นะครับถ้าดูจาก nameplate ก็จะบอกว่า 5.5 กิโลนะครับอาจจะมืดหน่อยนะฮะอาจจะไม่เห็นแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ทำในส่วนของระบบออนไลน์นะครับให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะฮะอย่างไรนะครับท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะอยากลดค่าไฟ ที่บ้านที่สำนักงานนะครับร้านค้าร้านโชห่วยนะครับสามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์กันได้นะครับเพราะค่าไฟก็กำลังจะขึ้นแล้ว นะครับก็ลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะฮะ มีจุดคุ้มทุนที่ชัดเจนนะครับใช้กันยาวๆนะฮะคุ้มค่าคุ้มทุนแน่นอนนะครับสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ 081-5968826 นะฮะสอบถามทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม